ถามตอบเรื่องหยวนสือเตี่ยน P53 ถามวิธีที่ถูกต้องในการรักษาอาการที่ก่อเกิดจากกายป่วยต่างที่ต้องทำอย่างไร ตอบ 1. เนื่องจากประสิทธิผลในการแก้ไขอาการด้วยการกระตุ้นจุดที่กดแล้วเจ็บ จะลดทอนลงจนหมดไปตามระยะห่าง จากตำแหน่งที่เกิดอาการ 2. จุดที่กดแล้วเจ็บนี้ไม่ใช่มีอยู่ในตำแหน่งเดียว หรือมีเพียงจุดเดียวมันอาจอยู่ที่หลายตำแหน่งหรือมีอยู่หลายจุด 3. ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องในการรักษาอาการที่ก่อเกิดจากกายป่วยต่างที่ไม่เพียงแต่ต้องเลือกจุดที่กดแล้วเจ็บ ยังต้องเลือกจุดที่ใกล้กับตำแหน่งที่เสียหายมากที่สุดด้วย ถามหยวนสือเตี่ยนบรรลุเป้าหมายในการรักษาทางการแพทย์และการส่งเสริมสุขภาพแห่งการรักษาโรคและป้องกันโรคได้อย่างไร ตอบ 1. จุดปฐมเหตุไม่เพียงจะเป็นต้นต่อของอาการเจ็บป่วย ยังเป็นสวิตช์ใหญ่ ในการแก้ไขอาการเจ็บป่วยด้วย 2. ก็เพราะเหตุนี้เองไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแล้ว หรือยังไม่เกิด ล้วนต้องทำการค้นหาจุดต่างๆที่กดแล้วเจ็บของจุดปฐมเหตุที่ครอบคลุมตำแหน่งที่เกิดอาการ 3. ในกระบวนการนี้ไม่เพียงจะสามารถวินิจฉัยตำแหน่งกายป่วยได้ ยังบรรลุเป้าหมายในการรักษาทางการแพทย์และการส่งเสริมสุขภาพแห่งการรักษาโรคและป้องกันโรคได้ ถาม จะต้องทำอย่างไรเพื่อแก้ไขโรคได้อย่างสมบูรณ์และมีสุขภาพดี ตอบ 1. หยวนสือเตี่ยนสามารถเรียกได้ว่าเป็นการแพทย์แขนงหนึ่ง 2. หากต้องการแก้ไขโรคได้อย่างสมบูรณ์และมีสุขภาพดี นอกจากการกดนวดแล้ว ยังจะต้องผสมผสานกับการใช้แหล่งพลังร้อนนอกใน การออกกำลังกายอย่างเหมาะสมการพักผ่อนเพียงพอและการรักษาสภาวะจิตใจให้ดีจึงจะสามารถทำให้วิธีการจัดการแบบหยวนสือเตี่ยนเกิดประสิทธิผลสูงสุดได้
千万劫难遭遇，莫忘源头情如许。自利利他助清流，更为子孙留活路。以人为本，以病为师，为解人间诸病苦。以人为本，以病为师，永远不停步。以人为本，以病为师，为解人间诸病苦。以人为本，以病为师，永远不停步，永远不停步。